สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเมาส์นะคะพูดเล่นนะคะมาแชร์ประสบการณ์เนาะการที่เราไปสอบวัดระดับมาตรฐานนะคะวิชาชีพเนาะด้านแบบอาหารไทยมานะคะขออ่านชื่อแบบถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือไปทดสอบว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะคะในสาขาอาชีพภาคบริการสาขาผู้ประกอบอาหารไทยนะคะซึ่งมันมีสามระดับนะเราต้องสอบขึ้นไปทีละระดับนะคะจะมาแบบฉันเก่งแล้วฉันจะไประดับสามไม่ได้นะคะไม่มีใครให้สอบนะคะก็คือเราไปสอบระดับหนึ่งมานะวันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของการสอบระดับหนึ่งนะคะที่จะมาเมาให้ฟังไม่บอกข้อสอบนะทุกคนแต่จะมาเล่าให้ฟังว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงแล้วก็การวางแผนชีวิตในการที่จะมาสอบเนี่ยเขาสอบไปเพื่ออะไรนะคะแล้วก็ถ้าเราจะสอบหรือดำเนินเส้นทางไปในวิชาชีพในสายทางอาหารเนี่ยมันมันต้องมีการวางแผนมาตั้งแต่ต้นนะทุกคนไม่เหมือนเราเราก็จะมาเล่าความผิดพลาดบางอย่างที่เราทำไว้นะคะก็มันสามารถแบบเอาไปยื่นในการทำงานต่างประเทศได้นะเพราะว่าใบเนี้ยมันแบบว่าเขาทำเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะเนี่ยมันก็จะชื่อว่า National Skill Standard Assessment Certificate นะคะ on Service Industry Service นะคะเป็น Thai Cook Level หนึ่งนะคะก็คือแบบระดับหนึ่งนั่นแหละเนาะก็ คนที่เขาสอบใบนี้กันนะคะส่วนใหญ่อะเราว่าส่วนใหญ่เลยนะเขาใช้เพื่อแบบเอาไปทำงานในต่างประเทศนะคะก็คือหลายประเทศอะไรเนี่ยที่เราจะขอแบบ work permit หรือว่า Thai Chef Visa อะไรเงี้ยนะคะคืออย่างน้อยก็ต้องมีใบนี้แต่จริงๆก็คือต้องอย่างมากนะคะก็ต้องคือต้องมีใบอื่นอีกแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นใบแรกที่ทำให้เราแบบเออไปอย่างออกจากสุวรรณภูมิได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะในฐานะที่ทำงานทางอาหารไทยนะคะแต่ว่าบางคนก็ถ้าทำในประเทศอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้ในการแบบอัพเงินเดือนได้นะคะหรือว่าเราอาจจะเป็นเจ้าของร้านไหมแล้วเราก็แบบว่าเออเราเรามีความรู้ด้านอาหารจริงๆอ่ะอย่างมีมาตรฐานนะคะเพื่อแบบเราสามารถปรุงประกอบอาหารให้คนกินแล้วเขากินได้อย่างสบายใจนะเออเรามี certificate นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์นี้เนาะทีนี้นะคะเราก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเงื่อนไขคุณสมบัติของการสอบเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากศูนย์ทดสอบของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานของโรงเรียน เอ็ม เอส ซี นะคะที่ให้ข้อมูลในเว็บอย่างละเอียดนะคะคือเราเข้าเว็บของเขาหาข้อมูลหลักของเขาไม่เจอนะเข้าแต่ได้แต่ตรง Facebook นะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะนะก็อยากให้เขาทำแบบว่าจริงๆมันเป็นข้อมูลสำคัญที่คนไทยควรรู้เนาะโอเคเลิกบ่นก่อนนะคะก็คือคนที่จะสอบได้นะคะต้องมีคุณสมบัติก็คือมีห้าข้อนะคะอันแรกก็คือต้องอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะในสาขาที่เกี่ยวข้องทางด้านอาหารนะคะหรือนะคะก็คือไม่จำเป็นต้องมีข้อนี้ก็ได้เพราะว่าเราก็ไม่มีนะหรือผ่านการเรียนด้านอาหารไทยมาไม่น้อยกว่าเก้าสิบชั่วโมงซึ่งอันนี้ขีดเส้นใต้นะอันนี้คือความผิดพลาดในชีวิตของเรานะคะอันแรกนะคะแต่ไม่มีอันนี้นะคะไม่ได้เรียนอาหารไทยเก้าสิบชั่วโมงมาก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้มีประสบการณ์หรือ การประกอบอาชีพเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบอาหารไทยมาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นคนที่แบบทำงานอาจจะเป็น helper หรือเป็น commis chef อยู่ในร้านอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็มีใบรับรองการทำงานแล้วก็เอามายื่นเพื่อสมัครสอบได้นะคะ แล้วก็ต้องไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรงนะคะ แล้วก็ไม่เคยต้องโทษเนาะ อันนี้ก็คือ ห้า ข้อหลักนะคะ ทีเนี้ยเราจะมาเมาส์ว่าไอการสอบเลเวลหนึ่งเนี่ยนะคะ มันมันคือแบบเลเวลหนึ่งเนี่ยมันทำอะไรได้นะคะ ในมุมมองความเข้าใจของเรานะ จากการเรียนทำอาหารไทยมา แล้วก็แบบว่าจากการฟังอาจารย์พร่ำสอนมานะคะ ก็คือ การทำงานในร้านอาหารหรือในโรงแรมเงี้ยเนาะ มันจะมีระดับของการเป็นเชฟใช่ไหมคะ คนที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยที่สุดในครัวนะคะ ก็คือ helper เนาะ ถ้าถ้าเราพูดผิดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะคะ เพราะว่าเราไม่เคยทำงานในร้านอาหารแบบสเกลแบบนั้นเนาะ ก็จะมี helper เนาะ ก็จะทำแบบว่าทุกอย่างนั่นแหละนะคะ ก็ขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยเขาจะเรียกว่า commis chef นะคะ ก็อาจจะแบบว่าหั่นสับซอยผักนะคะ เตรียมของนะคะ อะไรต่างๆ มันก็จะมีระดับ หนึ่ง สอง สาม ด้วยนะคะ จริงๆก็คือ สาม สอง หนึ่ง นะคะ คือระดับที่สูงขึ้นมาเนาะ มี helper นะคะ แล้วก็ commis chef นะคะ แล้วก็สูงขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น demi chef นะคะ คนนี้ก็จะเป็นแบบว่าตามความเข้าใจของเรานะ อาจจะอยู่หน้าเตานะคะ แล้วก็เป็นคนคุม commis หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ helper อีกทีหนึ่งนะคะ สูงจาก commis ขึ้นไปนะคะ เป็น chef de partie นะคะ ก็คือคนที่คุมรอบนะคะ เช่นแบบว่ารอบเช้า breakfast นะคะ คนนี้ก็จะมาคุมเนาะ แล้วก็สูงขึ้นไปจาก chef de partie อีกนะคะ ก็จะเป็น sous chef นะคะ แล้วก็สูงขึ้นไปอีกก็จะเป็น executive chef นะ จริงๆมันแบบเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าการจำได้จำได้แค่นี้นะคะ ซึ่งระดับหนึ่งเนี้ยคือคุณอยู่ได้ที่ประมาณแบบ commis นะคะ one two three นะคะ หรือ demi นะคะ ก็คือ เอาใหม่นะ helper คือต่ำสุดใช่ไหมคะ แล้วก็ commis นะคะ แล้วก็ demi นะ เนี่ยอยู่ประมาณช่วงเนี้ยนะคะ คือระดับหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังของการทดสอบเนี่ยเขาคาดหวังว่าเราต้องทำตาม instruction นะคะ หรือทำตามคำสั่งนะ ไม่ใช่แบบว่าจินตนาการได้เองนะคะ ว่าต้มยำกุ้งฉันจะใส่แบบนี้ บ้านฉัน ฉันทำมาจากวังอะไรของฉันไม่ได้นะคะ ก็คือการสอบเนี่ยหลาย ๆ คนจะถามว่าเออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องทำอะไรนะคะ ไม่ต้องรู้ค่ะ เพราะว่าเขามีทุกอย่างไว้ให้นะคะทำตามนั้นห้ามผิดแผนไปจากนั้นนะคะ ขอให้เราวางแผนการทำกิจกรรมให้ดีนะคะ แล้วก็เออทำตามสูตรเขาอะเนาะพูดง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทีนี้นะคะ ข้ามพูดเลยไปหน่อยนะคะ ขอย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่ต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ ตอนที่สมัครอย่างเรานะ ในเว็บนี้นะคะเขาให้เตรียมละเอียดกว่านะ มีสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ สำเนาบัตรประชาชนนะคะ รูปถ่าย สอง นิ้วนะคะ ถ่ายไว้ไม่เกิน หก เดือน ใบรับรองการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลนี้เราก็ไปตรวจแล้วก็จ่าย หนึ่งร้อย บาทนะคะ แบบตรวจเหมือนกับไปทำใบขับขี่หรือเพื่อทำงานนะคะ ไม่ได้ตรวจเหมือนตอนที่เราไปเรียนทำอาหารตอนแรกนะ เขาจะตรวจไวรัสตับอักเสบ บีด้วยนะคะ ที่นี่ไม่ได้ให้ตรวจนะคะ แล้วก็ สำเนาใบรับรองการทำงานอย่างน้อย สาม ปีนะคะ หรือสำเนาใบรับรองผลการศึกษานะคะ หรือว่าสำเนาวุฒิการอบรมไม่น้อยกว่า เก้าสิบ ชั่วโมง ก็อย่างที่บอกไปเนาะ คือ หนึ่ง เราต้องเรียนทำอาหาร เก้าสิบ ชั่วโมงนะคะ ถ้าไม่มีก็คืออาจจะต้องจบจากมหาลัยที่มันมีหน่วยกิตในเรื่องของอาหารไทยอยู่นะคะ หรือว่าต้องมีการทำงานนะ อันนี้เขาบอกว่าต้องการสำเนาใบรับรองการทำงานอย่างน้อย สาม ปีนะ แต่ว่าในคุณสมบัติบอกว่า หนึ่ง ปี เราก็เลยเออไม่รู้นะ ทุกคนอาจจะต้องโทรถามที่ทดสอบอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าจะสมัครเนาะ ทีนี้นะคะ ในเรื่องของการรายละเอียดของการสอบนะคะ มันก็จะแบ่งออกเป็นอย่างของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสองช่วงนะคะ ก็คือจะมีอันแรกจะเป็นช่วงทฤษฎีนะคะก็คือจะเป็นการสอบข้อเขียนนั่นแหละทุกคน มันก็จะมี ห้าสิบ ข้อนะคะ แล้วก็ถ้าเราสอบผ่านข้อเขียนอะเราถึงจะไปสอบปฏิบัติได้ ซึ่งถ้าถามว่าข้อสอบเขาถามอะไรนะคะ บอกไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวเขาจะมายึดใบเราคืนอย่างที่เราบอกไปนะคะ ก็คือว่ามันก็จะเป็นคำถามมานะคะ แล้วก็มีช้อยส์ให้เลือก สี่ ข้อนะ เป็นแบบเหมือนกขคงเนาะเออความน่าจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะทำถูกนะ มันต้องถูกนะคะ <laughs> ก็ทำ ห้าสิบ ข้อนะคะ ต้องผ่านอย่างน้อย สามสิบห้า ข้อนะ ซึ่งเราคิดว่าไม่ยาก อยู่ที่ว่าเรารู้หรือเปล่านะคะ มันก็จะเป็นพวกพื้นฐานการทำอาหารนะคะ เช่นแบบการหั่นสับซอยนะคะ การส่วนใหญ่เขาจะเน้นเราว่านะ จากข้อสอบที่เราสอบมานะคะ มันจะเป็นเรื่องของ food hygiene นะคะความสะอาดในการทำอาหาร ความปลอดภัยในการทำอาหาร part เนี้ยมันแบบมีตัวคำถามเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราต้องใช้ในครัวเนาะ เช่นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ แต่แบบเป็นศัพท์แบบพื้นฐานนะคะ ไม่ได้ยาก แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการแบบปริมาตรในการชั่งตวงวัดของเนาะ พวกแบบอุปกรณ์อะช้อนถ้วยตวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันเป็นเบสิกที่เราต้องรู้เนาะในการทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่าไม่ยากนะทุกคน ห้าสิบ ข้อเราผิดไปแค่ สี่ ข้อเอง ซึ่งแบบเออบางคนอาจจะเกือบไม่ผ่านนะ แต่เราก็ที่สอบในในวันเดียวกับเราไม่มีใครไม่ผ่านนะคะ ทุกคนผ่านหมดเลย เราก็คิดว่าโอ้ทุกคนก็ต้องสอบผ่านแหละนะคะ <laughs> ถ้าถ้าทำอาหารมาแบบครบเงื่อนไขของเขาอะเนาะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของการสอบปฏิบัติเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้เราต้องใส่ใส่ชุดแบบถูกระเบียบด้วยนะทุกคน ก็คือส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเขาจะที่ศูนย์ทดสอบที่เราสอบนะ เราไม่ได้สอบที่ เอ็ม เอส ซี นะคะ เราอะไปเรียนอาหารไทยนะคะ ที่โรงเรียน Grace นะคะ Grace Culinary Art Academy นะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์โรงเรียนนะคะ ถ้าอาจารย์อยากให้หนูแบบว่า cheer up โรงเรียนอาจารย์ ถ้าอาจารย์ผ่านมาดูนะคะ ก็ติดต่อหนูมาได้นะคะ พูดเล่นนะคะอาจารย์ก็ <laughs> อาจารย์ที่สอนจะสับหัวเราไหมเอ่ย ก็คือต้องแบบใส่ชุดเชฟเนาะ ใส่ชุดแบบชุดทำงานนั่นแหละนะคะ ก็จะมีเสื้อเชฟ ผ้ากันเปื้อน หมวกนะคะ ผู้หญิงอ่ะก็แนะนำว่าแบบใส่เน็ตคลุมผมหรือแบบไอ้ที่แบบเหมือนหมวกอาบน้ำสีขาวเลยนะคะ ก็จะได้แบบไม่มีเศษผมตกลงไปนะคะ ในเรื่องของการ grooming ก็น่าจะมีคะแนนให้ด้วยแหละแบบเล็บอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบสะอาดเนาะ ไม่ขี้โรขี้จังนะคะ ก็ทำตัวให้สะอาดนะคะ แล้วก็บางที่เนี่ยเขา require ให้เอามีดไปด้วยนะคะ มีดสำหรับการแกะสลักผักและผลไม้นะคะ แต่ว่าของเราอะที่โรงเรียนเขาเตรียมให้นะคะ เราคือไม่ได้แกะสลักด้วยนะ ระดับหนึ่งนะคะ ก็คือใช้แค่มีด มันก็จะมีมีดแบบ chef knife นะคะ กับ paring knife สองอันน่ะ ก็คือมีดอันใหญ่กับมีดอันเล็กอะแค่นั้นนะคะ แล้วก็ใช้แค่นั้นเนาะ แล้วก็รองเท้า safety นะคะ รองเท้าเชฟหรือว่ารองเท้าผ้าใบที่มันแบบเออแข็งแรงนิดนึงเหมาะกับการทำงานในครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าตอนที่เราสมัครสอบรายละเอียดตรงเนี้ยเขาก็จะให้เรามาอีกทีหนึ่งเนาะว่าเราต้องแต่งตัวยังไง ต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ก็สิ่งที่เราคิดว่าต้องเตรียมมากกว่านะคะ ก็คือสติค่ะ นอนให้เยอะๆนะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเลยนะคะ ยิ่งวันที่สอบปฏิบัตินะ กินสติมากเลยนะคะ ก็คือจะมีบางคนน่ะที่แบบสอบทฤษฎีเสร็จปุ๊บไปสอบปฏิบัติต่อเลย ซึ่งไม่ใช่เราโชคดีมากขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะคะ เราก็คือสอบทฤษฎีเสร็จปุ๊บนะคะ ก็กลับไปนอนก่อน วันต่อมานะคะ ก็มาสอบในช่วงเช้าของวันถัดไปเนาะ ซึ่งเขาจะมี standard recipe ให้มีตำรับอาหารให้นะทุกคนก็ไม่ต้องกังวลว่า โอ้ฉันทำเมนูนี้ไม่เป็นนะคะ ในเมนูเนี่ยมันจะมีรายละเอียดของการทำค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ คือต้องหั่นยังไงนะคะ ต้องใส่กี่ช้อนนะคะ เขาจะมีให้แต่ว่าในเรื่องของรสชาติอะอาจจะต้องแบบปรุงให้มันอร่อยเนาะ คะแนนส่วนที่มากที่สุดคือเรื่องของรสชาตินะคะ เออเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอร่อยหรือเปล่านะคะแนนเราก็คือก็ถือว่าเยอะนะ แต่ว่าในส่วนตัวเราเรายังรู้สึกไม่ค่อยพอใจนะคะ เราคาดหวังว่าเราจะได้เยอะกว่านี้พูดง่ายๆนะคะ แต่ว่ามันก็ผ่านนั่นแหละ แล้วก็แบบถ้าถามเพื่อนๆที่สอบด้วยกันอะก็ได้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่ามันยังรู้สึกว่าฉันได้แค่นี้เองเหรอนะคะ เป็นคนที่แบบพอใจอะไรยากนะคะ ก็คือเออนั่นแหละนะ แล้วก็จะมาเมาให้ฟังละกันนะคะ ว่าการสอบบรรยากาศมันเป็นยังไง ก็คือเราสอบภาคปฏิบัตินะคะ เขาก็จะมี สี่ เมนูเนาะเขาก็จะกำหนดมาเลย เราไม่ได้รู้ก่อนนะล่วงหน้าว่าฉันจะได้สอบเมนูอะไรนะ ฉันไม่รู้เลยนะคะ แต่ก็เราก็เก็งไว้ว่าน่าจะเป็นเมนูที่โรงเรียนเขาสอนนั่นแหละนะคะ มันก็ไม่น่าจะเหนือจากนี้เนาะ ถ้าเขาสอนเราแบบด้วยมาตรฐานเงี้ยนะคะ ก็เมนูที่เราได้สอบทุกคนก็จะมีคาวสามหวานหนึ่งนะคะ ซึ่งมันต้องลำดับการทำกิจกรรมนะทุกคนก็คือถ้าอาหารหวานเราก็ต้องทำก่อนใช่ไหม เพราะว่าอุปกรณ์น่ะมันค่อนข้างจำกัดน่ะ แบบว่าโบที่ใส่อะไรอย่างเงี้ยมันน้อยอ่ะ แล้วก็หม้อไหตะไหลปากนะคะ มันคือมีแบบมันมันน้อยอ่ะ ถ้าเราไปตวงกะปิก่อนแล้วเรามาทำสังขยา มันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็คือเขาก็จะอธิบายนะว่าแบบว่าอันนี้เราต้องทำยังไงยังไงยังไง แต่ว่าบางอย่างหน้างานเนี่ยเราต้องแบบคิดแล้วก็แก้ปัญหาเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ เราจะมาเปิดรูปบรรยากาศให้ดูนะ ซึ่งไม่ใช่รูปเรานะคะ จะเป็นรูปของจากหน้า Facebook ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานของกรุงเทพนะคะ ซึ่งเราคิดว่าเราเปิดรูปได้แหละ เพราะว่าถ้าเขาโพสต์บน Facebook แสดงว่ามันแบบ Public มันสาธารณะแล้วนะคะ ก็จะมาเปิดให้ดูนะ อันนี้คือที่ที่เราไปสอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศจากหน้า Facebook ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานของกรุงเทพนะคะ ก็แบบว่าเนี่ยเราก็จะนั่งอยู่หน้าคอมเงี้ยทุกคนแล้วก็ทำข้อสอบทฤษฎีนะคะ เป็น choice สี่ข้อเนี่ยก็ทำไปคลิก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 คำตอบที่ถูกต้องขอให้คลิกข้อที่ถูกแล้วกันนะคะ ก็ทำเสร็จก็ผ่านนะคะ ไปที่วันต่อไปเราก็จะมาสอบอันเนี้ยก็คือแบบเนี่ยอุปกรณ์มันก็จะประมาณเนี้ยทุกคนคือเขาจะเตรียมของไว้ให้เราจำกัดมากนะคะ หมายถึงตัวภาชนะต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วก็แต่ละคนก็จะมีหัวเตาอยู่อย่างเงี้ย คู่หนึ่งนะคะ เราเนี่ยคือตำแหน่งที่เราสอบเราอยู่ตรงข้ามกับคนนี้เลย แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่รอบวันที่เราสอบนะ เราสอบไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เนี่ยก็จะประมาณเนี่ยหันหน้าเข้าหากันเงี้ยค่ะ แล้วก็ห้ามคุยกัน ห้ามบอกข้อสอบ ห้ามมาส่งซิกจุ๊บยิบยิบไม่ได้นะคะ ก็จะมีถังขยะของแต่ละคนนะ ถ้าใครใช้วัตถุดิบสิ้นเปลืองเช่นว่าจะมีเมนูหนึ่งทุกคน ซึ่งปวดสมองมากคือเมนูน้ำพริกกะปิ ขอตัดภาพมาที่เรานะคะ ทุกคนจะได้แบบว่าเออฟังเราเมาได้อย่างอรรถรสนะคะ คือถ้าใครเรียนอาหารไทยใช่ไหมทุกคน การทำน้ำพริกกะปิก็คือถั่วงอกยาวๆไม่ใช่ถั่วงอกอะไรนะ ถั่วฝักยาวยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน เราต้องเอาไปลวกในน้ำนะคะ ต้มน้ำให้เดือดจะจัดบุ๊บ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 เลยนะคะ แล้วก็เอาถั่วเนี่ยใส่ลงไปจ้อมนะคะ จับเวลาประมาณสามนาทีนะคะ แล้วเอาขึ้นจากน้ำแล้วก็มาพักไม่ต้องน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็เอาถั่วนั้นนะคะมามัดให้มันเป็นปมเล็กๆเล็กๆเล็กๆน่ารักนะคะ
กลัวเพื่อนๆจะนึกภาพไม่ออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง อันนี้คือจานที่เราทำเองตอนที่เรียนนะ ทุกถั่วมันจะต้องเป็นสภาพแบบนั้นนะทุกคนแบบเล็กๆน่ารักมัดเป็นปมนะคะ แล้วก็แบบตัดออกมาสวยๆพอดีคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มะเขือไม่ต้องแกะสลักสวยงามแบบนั้นนะคะ เขาจะมีจานแบบ plain ๆเลยขาวๆนะคะ ให้เราเสิร์ฟแล้วก็ถ้วยก็สีขาวเหมือนกัน แล้วก็เขาจะบอกเลยว่าแบบมะเขือหั่นแค่แบบหั่นเป็นสี่ก็พอ แต่ว่าต้องแช่น้ำเกลือให้มันขาวนะ แล้วก็แตงกวาจะ diamond cut แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะหั่นแบบเป็นแท่งสำหรับหยิบทานได้สะดวกก็ได้ค่ะ ก็ต้องฟังคำสั่งแล้วก็คำอธิบายในการ brief ให้ดีค่ะ
เพื่อแบบว่าอ่าพอดีคำเวลาเราทานอาหารไทยใช่ไหมเราจะได้ไม่แบบไม่ต้องอ้าปากกว้างแบบแงบเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละทุกคนอ่าแล้วบางทีมันเหลือเป็นท่อนยาวๆเนี้ย ถ้าเรามาทิ้งในถังขยะมันก็จะแบบอืมเป็นการ waste วัตถุดิบอะเป็นการแบบใช้วัตถุดิบสิ้นเปลืองอะแล้วก็อาจจะถูกหักคะแนนใน part นี้ไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคิดสภาพดูถ้าเราลวกถั่วยังไม่ได้อย่างเงี้ยสีมันก็จะแบบไม่เป็นไปตามอัตลักษณ์ที่มันต้องเป็นใช่ไหม เออก็ไม่ได้อีก หรือถ้าเราลวกนานเกินไป overcook สีมันก็จะเป็นแบบเออแล้วมันก็จะมัดยากด้วยเรื่องของเรื่องมันก็จะแบบแหลวแตวนะคะ เม็ดมันก็จะหลุดออกมาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละเนาะมันถึงต้องมีการเรียนการสอนนะทุกคน นั่นแหละนะคะ เมนูที่เราได้สอบเนี่ยก็มีคาวสามหวานหนึ่งนะคะ ก็เริ่มต้นจากการทำของหวานก่อนนะ เราได้สังขยาฟักทองนะคะ ซึ่งแบบว่าต้องหั่นให้ชิ้นมันแบบ เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ ไข่อะต้องเอามือเนี่ยขยำกับใบเตยนะคะ ให้ไข่มันแบบฟูขึ้นมา นั่นแหละคน แล้วก็ตรงนี้เราก็ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าสังขยาฟักทองคือเราทำสอบเนี่ยเป็นครั้งที่สองในชีวิตเรานะ คือทำได้ก็บุญแล้วนะ <laughs> แล้วก็คิดว่างั้น <laughs> ก็คือเออสังขยาเรามันค่อนข้างแฉะไปหน่อยนะคะ แล้วก็แบบหวานน้อยไปนิดนึง เออเราก็งง เพราะว่าฉันก็ไปตวงตาม recipe ทุกอย่าง ฉันก็ทำไมมันหวานน้อยวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ สงสัยแบบทำของหวานไม่เก่งนะ แล้วก็เมนูต่อมาก็คือต้มยำกุ้งนะทุกคน ซึ่งแบบมันมีมาตรฐานของต้มยำกุ้งทุกคน มันไม่ใช่แบบว่าจะมาแบบต้มใส่กะทิไม่มีนะคะ ก็คือแบบว่ากุ้งใช่ไหม กุ้งหนึ่งตัวทุกคน เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปนะคะ วิธีการปอกกุ้งแบบได้ยิวสูงสุดนะคะ ก็คือกุ้งหนึ่งตัวเราเปลือกออกใช่ไหม แล้วเราต้องผ่าหลังป๊าบนะคะ ผ่าก็คือให้ลึกเพื่อว่ากุ้งมันจะได้บานสวยนะคะ เราโดนคอมเมนต์ว่าเราผ่าตื้นไปนะ แต่ว่าเส้นดำเราออกหมดนะคะ แล้วก็เอาเส้นดำออก ทีเนี้ยกุ้งมันจะมีหางใช่ไหมทุกคน เราต้องเอาเปลือกออกแต่ว่าหางเนื้อข้างในยังอยู่นะคะ อันนี้คือแบบว่าถึงจะโอเคนะคะ นั่นแหละทุกคน ไว้วันหลังเราจะมาทำคลิปต้มยำกุ้งอย่างเดียวเลยนะ คงมีเวลาทำอีกเยอะนะคะ มันเป็นเมนูที่เราชอบกินด้วยนะ เออพอทำแบบนั้นแล้วก็อร่อยจริงแหละนะคะ แล้วก็ต้มยำกุ้งอ่ะเขาจะมีตำรับมาเลย เราคิดว่าไม่เป็นความลับนะอันเนี้ย เพราะว่าเราเข้าไปดูที่เว็บของแบบ YouTube ของที่การพัฒนาฝีมือแรงงานอ่ะเนาะเขาก็คือแบบทำให้ดูแล้วก็มีสูตรให้นะคะ เราคิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถรู้ได้นะ ก็คือต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ข่านะ ต้มยำกุ้งไม่ใส่ข่านะคะ ก็จะใส่แค่ตะไคร้นะคะ หอมแดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต้องเอาแบบครกมาบุกนะคะ จะมาแบบป๊ากป๊ากไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นแบบกุลสตรีหญิงไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ก็เมาไปเรื่อยนะคะ นั่นแหละเมนูที่สองนะคะ เมนูที่สามก็คือเนี่ยความวิกฤตในชีวิตเริ่มเกิดแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีเวลาสอบสามชั่วโมงใช่ไหมทุกคน สองชั่วโมงแรกอะ ฉันนี่เพิ่งได้สังขยากับต้มยำกุ้งแค่สองอย่าง เสร็จแหล่ไปเสร็จแหล่นะคะ คือมันแบบ มันเครียดตรงที่แบบเราไม่รู้ว่าเออถ้าเราวางของทิ้งไว้อะได้ไหม เราต้องล้างก่อนหรือเปล่าวะ ล้างแล้วเช็ด แล้วก็ยังไงดีอะ เขาจะมองว่าเราไม่สะอาดหรือเปล่าอย่างเงี้ย มันมีความแบบวุ่นวายในสมองมากเลยนะคะ แล้วก็มันไม่ถนัดด้วยทุกคนแบบ station มันโต๊ะแค่เนี้ย แล้วก็มันต้องแบบมีการจัดการ การลำดับให้ดีเลยอะว่าแบบเอออันนี้ใช้แล้ว อันนี้ยังไม่ใช้ อันนี้ใส่ผักสดมาเออเดี๋ยวเอาไปใส่ผักสดเมนูต่อไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง บรรยากาศอะมันทำให้เราไม่ค่อยมีสมาธินะ <laughs> พอพูดถึงนะคะ ก็รู้สึกว่าทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูน้ำพริกกะปินะทุกคน ซึ่งแบบเออที่เมาไปแล้วนะว่าแบบถั่วอีถั่วนะ <laughs> ถั่วถั่วฝักยาวนะ เออมันก็ใช้เวลาไปด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำพริกกะปิของตำรับอาหารไทยเนี่ยมันจะใส่มะอึกด้วยนะทุกคน เราเพิ่งรู้จักมะอึกเมื่อเราตอนมาเรียนทำอาหารไทย เก้าสิบ ชั่วโมงนี่แหละค่ะ แบบว่า อะไรวะผลไม้อะไรอ่ะคือหลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะแต่เราไม่รู้จักเลยนะคะก็คือเราจะต้องแบบเอามีด paring knife จากมีดเล็กๆนะคะอันแค่เนี้ยขูดขนมันปั๊บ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 ให้ออกให้หมดนะคะก็จะมีเทคนิคว่าเออเอาไปล้างน้ำนะขูดผ่านน้ำนะคะหรือว่าเอาแช่ใส่ตัวใหญ่แล้วก็ขูดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออเขาถึงมีการเรียนกันนะเนาะแล้วก็น้ำพริกกะปิอ่ะใส่กุ้งแห้งใส่อะไรอย่างเงี้ยตัวน้ำพริกกะปิอะเราว่าไม่ยากนะคะไอตัวเครื่องเคียงมันเนี่ยมันหลายอย่างนะคะคือแบบมันมะเขือก็ต้องแบบไม่ดำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปลาทูก็ต้องทอดออกมาสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนังเป็นสีเหลืองทองสวยอย่างเงี้ยแล้วก็อันเนี้ยเราก็ภาคภูมิใจนิดนึงเพราะว่าเราถูกชมนะก็คือมะเขือยาวอะทุกคนตอนที่เราเรียนเนี่ยแล้วก็ตอนที่เรามาทำกินเองด้วยเราค้นพบว่าทอดยังไงมันก็แฉะแจะแมะเนาะแล้วก็สีมันก็เข้มด้วยนะคะแต่ว่าวันที่เราสอบเนี่ยเราก็คือไปฝึกทำมานะเราไม่รู้ว่าเราจะได้สอบเมนูนี้นะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยในชีวิตอะเราก็เลยไปฝึกทำจนเก่งนะคะก็คือเราทอดมะเขือเนี่ยกรรมการชมว่าสีสวยนะคะแต่ว่าไม่รู้ได้คะแนนเพิ่มหรือเปล่านะคะเพราะว่าได้คะแนนน้อยอยู่ แล้วก็ เมนูสุดท้ายก็คือกะเพรา หมูสับนะคะกะเพราหมูสับไข่ดาวซึ่งทุกคนคิดดูเราต้องมาทำอีน้ำพริกกะปิซึ่งองค์ประกอบประมาณน่ะเยอะอะแล้วก็กับกะเพราแล้วก็ไข่ดาวด้วยอะในเวลาแบบจำกัดมากเลยอะคือทำเลทไปอะทุกคนแบบประมาณเราช้าไปประมาณยี่สิบนาทีเลยอะซึ่งไม่ใช่เราคนเดียวทุกคนช้าทั้งห้องนะคะที่สอบกันนั้นนะ ก็เออประมาณนี้เนาะก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะต้องทำอาหารแต่ละจานเสร็จใช่ไหมคะเราก็จะเอาต้องเอามาวางในตำแหน่งที่กรรมการจะมาชิมจะมาตรวจเวลาเขาจะสอบเนี่ยเขาจะให้เราทำแบบเป็นเซตเซตออกมานะคะเป็นคู่กันแบบน้ำพริกกะปิก็สองชุดต้มยำกุ้งก็สองชุดอ่าสังขยาก็สองชุดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะมีตัวอ้างอิงแล้วก็มาตรวจเช็คนะว่าเช่นแบบบางคนก็แบบเส้นดำกุ้งออกไม่หมดแล้วก็บางคนก็อาจจะแบบว่าใส่ชั่งตวงวัดไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่นกะเพราอย่างเงี้ยเนาะสมมติว่ามันมีกะเพราที่เป็นก้านแล้วก็เป็นใบใช่ไหมคะเวลาเขาบอกสูตรมาเนี่ยยี่สิบกรัมสมมติอ่ะห้ากรัมสิบกรัมอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่เราจำไม่ได้แล้วนะเราต้องเด็ดก่อนนะคะแล้วก็ชั่งแล้วเอาน้ำหนักนั้นนะมาใช้นะคะไม่ใช่ว่าชั่งทางก้านเงี้ยบางคนก็จะแบบปริมาตรไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาให้โอกาสซ่อมนะหนึ่งครั้งนะคะแต่ถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะทุกคนก็คือต้องมาสอบใหม่เนาะแล้วทุกคนก็จะมานั่งฟังคอมเมนต์เนาะในเรื่องของแบบเอออันนี้ดีไม่ดียังไงนะคะอันนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงอย่างเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะก็คิดว่าโอ๊ยเมามานานนะคะน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะเตรียมตัวไปสอบนะคะหรือว่าใครฟังแล้วไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะคะก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็สอบไปแบบประมาณเดือนนึงแล้วเนาะบรรยากาศความตื่นเต้นก็แบบหายไปแล้วนะคะคือเมนูที่แบบเราเก็งไว้นะว่าเราอาจจะโดนสอบนะคะคือเราเก็งผัดไทยไว้นะเออเราดันไม่โดนผัดไทยว่ะทุกคน
ผัดไทยเนี่ยมันจะจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะคะ คือในความรู้สึกของเรานะมันจะต้องมีความแม่นยำเนาะในเรื่องของเวลาค่อนข้างเยอะ ซึ่งถั่วงอกใช่ไหมทุกคนที่มีหัวแล้วก็มีหางเราต้องเด็ดหางออกด้วยอย่างเงี้ยก็จะเป็นว่าเราต้องเด็ดหางถั่วงอกออกทุกเส้นอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงจะเสิร์ฟเงี้ยซึ่งแบบก่อนมันจะลงไปในผัดไทยกว่าจะเอามาแต่งจานอีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ หัวปลีอย่างเงี้ยเนาะเราก็ต้องแช่แบบอาจจะน้ำมะนาวหรือว่าน้ำส้มสายชูเล็กน้อยเพื่อให้มันคงสีให้แบบยังขาวอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบซอยให้เร็วแล้วก็ไปแช่น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีในเรื่องของเวลาก็ประมาณนี้นะคะที่ที่เราคุยกับคนอื่นเราก็เห็นเนี่ยเนาะเขาก็สอบอย่างอันนี้เราคิดว่าน่าจะมีเมนูแกงเลียงด้วยเพราะเราเห็นบวบบวบกับฟักทองแล้วก็เห็นลำไยด้วยข้าวเหนียวเปียกลำไยก็อาจจะมาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบเราไม่รู้นะว่าเขาจะสอบอะไรบ้างนะคะสำหรับเราที่ไปหาข้อมูลนะเราก็แบบเข้าไปที่ YouTube นะคะของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานน่ะเขาก็จะมีแบบเหมือนกับเจ้าหน้าที่นะคะน่าจะเป็นอาจารย์เนี่ยแหละเนาะก็มาทำให้ดูว่าอันนี้ทำยังไงบ้างนะคะก็เพื่อนๆก็อาจจะลองหาข้อมูลดูได้เนาะตัวอย่างอย่างในเว็บนี้นะคะที่มีคนเคยมาแชร์ข้อมูลกันเนาะก็เขาจะมีตัวตัวอย่างอาหารที่ใช้สอบนะคะเช่นข้าวคลุกกะปิหล่นเต้าเจี้ยวแกงจืดสามกษัตริย์เลยเหรอนะคะมันเชื่อมขิงแกงจืดสามกษัตริย์อะทุกคนเมาได้ไหมเป็นเมนูที่เราไม่ชอบเลยอะแบบว่าไม่ชอบทำอะคำว่าสามกษัตริย์ก็คือกษัตริย์ของแต่ละเนื้อสัตว์ค่ะก็จะมีไก่หมูกุ้งเราจะต้องแบบตัดหมูให้เป็นชิ้นแบบประมาณ ครึ่งนิ้วก้อยเนี่ยความยาวประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็หมูเท่ากันนะคะใช้สันในเพื่อความนุ่มได้นะคะแล้วก็กุ้งแล้วก็มาทำเหมือนต้มยำกุ้งเลยแล้วก็ผ่าครึ่งนะคะแล้วเอาหัวไชโป๊ทุกคนหัวไชโป๊ที่ยังเป็นหัวอยู่อะสไลด์นะคะให้เป็นเส้นเหมือนหนังยางอะแล้วก็เอามามัดเอาสามอันนี้มามัดรวมกันซึ่งมันอร่อยนะทุกคนรสชาติมันดีนะแต่ว่าให้มานั่งมัดก่อน ฉันไม่ชอบมัดแกงจืดสามกษัตริย์นะคะแต่ว่าพอหลังๆมานะรู้สึก challenge นะคะอันไหนทำไม่ได้ฉันจะต้องทำให้ได้นะเราก็มาทำแกงจืดสามกษัตริย์นะตอนนี้ทำได้แต่ถ้าโดนตอนที่สอบแล้วมันเครียดแล้วมือมันก็สั่นดิงๆๆนะตายก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยคนนี้ก็แชร์ว่าต้มยำกุ้งเหมือนเราเลยเนาะยำถั่วพลูนะคะขนมจีนซาวน้ำโอเคขนมจีนซาวน้ำทุกคนเราไม่เคยกินมาก่อนนะไม่เคยกินแบบอร่อยมาก่อนคืออย่างที่เชียงใหม่มันจะมีร้านหนึ่งชื่อขนมจีนเจ็ดยอดใครอยู่เชียงใหม่มาเมากันได้นะคะก็คือเขาจะแบบเตรียมเครื่องไว้อะเครื่องของขนมจีนซาวน้ำซึ่งหมู่เฮาซึ่งเป็นชาวเขาชาวดอยชาวแมวอย่างข้าพเจ้าเนี่ยก็คือกินแต่ขนมจีนน้ำเงี้ยวใช่ไหมเราก็ไม่รู้หรอกซาวน้ำต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอาหารภาคกลางเนาะแต่พอไปกินแบบด้วยการเรียนที่มันถูกต้องเฮ้ยอร่อยว่ะนะคะขนมจีนซาวน้ำคือมันก็จะเป็นเส้นขนมจีนเนาะแล้วก็กะทินะคะแล้วก็ สับปะรด กุ้งแห้ง น้ำตาล พริกน้ำปลานะคะ แล้วก็ขิงเนาะ ทุกอย่างจะต้องเกิดการหั่นสับซอยอย่างสวยงามนะคะ ตาม direction ที่มันควรจะเป็น แล้วก็อะไรอีกอะผักชีนะคะ แล้วก็ส่วนที่เราคิดว่ามันอร่อยมากนะ คือปลากรายทุกคน ปลากรายเขาจะเอามาแบบว่า ตี ไม่ใช่ตีแบบว่า เอามาคลุกกับตัวของพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไป แล้วก็ปั้น ปั้นแบบโอนิกิรินะคะ เอาช้อนมาปั้นเงียบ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 เงี้ยนะคะ แล้วก็เอาลงไปต้มในกะทิที่แบบมันเดือดบุ้ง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 เบาๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปแช่ในน้ำกะทิอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบกินรวมกันแล้วมันแบบ refreshing มากเหมือนเรากินสลัดอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมากทุกคน อันนี้ต้องลองกินแบบที่ถูกต้องนะคะ แล้วมันจะแบบเออเปิดโลกนะสำหรับคนที่ไม่เคยกินนะคะ แล้วก็วันนี้บอกว่าได้สอบถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะคะ ก็มันก็จะต้องเอาถั่วไปคั่วก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อลดความเหม็นเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ต้องกังวลเพราะว่าทุกการสอบของระดับหนึ่งนะเราคิดว่าเขาจะอธิบายรายละเอียดของการทำมาละเอียดมาก แล้วเขาให้เวลาเราในการทำความเข้าใจนะคะ ขอแค่ให้เรามีสติให้ดีเท่านั้นเองนะคะ คำนวณเวลาให้ดี อย่างเราเรารู้ว่าข้อผิดพลาดของเราคือแบบเราจัดการเวลาไม่ดีนะ ด้วยแบบว่าเรากลัวทำผิดเยอะเกินไปด้วยแหละแบบว่าถ้าเราหยิบอันนี้มาก่อนได้ไหมไม่ได้กลัวโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความแบบกังวลหลายอย่าง แล้วก็ที่เราจะบอกไปตอนต้นคลิปก็คือสิ่งที่เราผิดพลาดก็คือ ตอนนั้นนะคะที่เราจะเริ่มเรียนทำอาหารเนี่ยเราไม่รู้ว่า เออเราจะได้ไปทำงานต่างประเทศหรือเปล่าหรือเราอยากทำงานในสายอาหารจริงๆหรือว่ายังไงตอนนั้นเนี่ยเราเปิดขายอาหารแบบเล่นๆที่บ้านเนาะทีนี้เนี่ย เราเปิดขายเป็น เดลิเวอรี่ ใช่ไหมทุกคนเหมือนแบบคอนเทนต์ในช่องของเราอะแล้วทีนี้เนี่ย <laughs> มีวันหนึ่งเนี่ยมีไรเดอร์นะมาเท้าเอวใส่เราแล้วบอกว่าเนี่ยถ้าคุณจะเปิดขายอาหารนะคุณอาจจะต้องมีความเป็นมืออาชีพให้มากกว่านี้เราก็อยากรู้ว่ามืออาชีพมันต้องยังไงวะนะคะเราก็เลยไปเรียนทีเนี้ยตอนที่จะสมัครเรียนอะเราก็ไม่รู้ไงเราก็คืออะไรก็ได้แหละเพราะฉันไม่รู้อะไรสักอย่างเนาะเราก็เลยไปเรียน Western Food เพราะเราไปอ่านแบบตัวคอร์ส coursework ของการเรียนอาหารไทยอ่ะมันมีการแกะสลักไปเยอะมากเลยนะคะเราก็รู้สึกว่าฉันจะไปแกะสลักให้ใครกินอ่ะณตอนนั้นอ่ะนะที่แบบเราทำแต่ delivery ขายอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันไม่คุ้มหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งเสียดายมากเลยตอนที่เรามาเรียนแกะสลักอีกครั้งนะเรารู้สึกว่ามันชอบเราชอบมากเลยอ่ะมัน challenge นะคะตอนนี้เราก็แบบพอแกะได้นะใบไม้แกะได้นะคะลีลาวดีอะไรเงี้ยพอได้รู้สึกค่อนข้างชอบนะแต่ว่าไม่รู้จะไปแกะให้ใครกินเหมือนกันนะคะก็รอไปสมัครงานร้านอาหารสักที่หนึ่งนะให้ถึงได้ไปทดสอบฝีมือหน่อยนะคะตอนนั้นน่ะเราไปสมัคร Western Food เนาะเราจบ Professional Western Food นะคะจากดุสิตธานีซึ่งเอามาสมัครเพื่อสอบอันเนี้ยไม่ได้อะทุกคนคือเราอาจจะไปทำร้านอาหารแบบ Western ได้ในไทยได้นู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วการไปทำงานต่างประเทศอ่ะเขา require ให้เราทำอาหารไทยอย่างในทางยุโรปเนี่ยเขาจะมีวีซ่าไทยเชฟใช่ไหมคะซึ่งไม่ได้ใช้ใบนี้นะแต่ว่าใช้ใบที่สูงกว่านี้อีกนะคะก็คือต้องใช้แบบ
Thai Swiss Level สาม เนาะซึ่งเดี๋ยวเรามาเมาเรื่องนี้อีกทีหลังนะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้สอบเหมือนกันแหละ แต่ว่าในอนาคตอาจจะมาสอบนะคะ แต่ตอนนี้แบบมันไม่ทันแล้วเนาะก็นั่นแหละนะคะ มันก็จะต้องใช้ประสบการณ์ในการทำอาหารไทยหรือการเรียนอาหารไทยเป็นจำนวนชั่วโมงที่มีการรับรองอย่างถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครจะไปต่างประเทศหรือใครจะไปสอบเพื่อให้ได้ใบเนี่ย ก็เลือกลงอาหารไทยแล้วกันนะคะ <laughs> ทุกคน หรือว่าแบบไปเก็บประสบการณ์ในร้านอาหารในไทยก่อนก็ได้ที่ที่เขาสามารถออกใบรับรองประสบการณ์ให้เราได้นะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ทำอาหารทุกคนนะคะ เรารู้ว่างานนี้เป็นงานที่แบบหนักยากลำบากเนาะแต่เรารู้ว่าคนที่รักจริงๆก็ชอบอะเนาะเออเราก็ชอบนะทุกคนแล้วก็หนักนะแต่ว่าก็สู้ตายนะคะ ก็ใครไปสอบมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือกำลังจะสอบเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ฟังจนจบแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ